ค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะคะ support ตรงรุ่นนะคะ แล้วก็เป็นของแท้ทั้งหมดนะคะ สายรองบ่ามีครบนะคะ รองเป้า ตัวนี้เป็นสาย belt ล็อกแบบ 5 จุดนะคะ ตัวเบาะไม่มีขุยนะคะ ไม่มีขาดไม่มีขุยใดๆนะคะ แล้วก็มีขาค้ำให้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นนี้เป็นระบบ ISOFIX นะคะ ตัวปรับเขาจะมี 2 ตัวก็คือมีตัวข้างบนตรงนี้นะคะ ตัวนี้ไว้เอนนะคะ เอนนะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้นะคะ ไว้หมุนง่ายค่ะตัวนี้ อันนี้ก็คือจับโทรศัพท์ด้วยถ่ายด้วยนะคะ หมุนง่ายใช้งานง่ายค่ะ ใช้งานมือเดียวได้สบายๆเลย สภาพสวยนะคะเบาะไม่มีขุยนะคะ ไม่มีขาดใดๆเลย อันนี้เป็นวิธีการติดตั้งนะคะ เขาจะมีให้สองฝั่งเลย ติดตั้งง่ายนะคะ ปรับเอนได้ ประมาณนี้นะคะ 5 ระดับนะคะ ตัวพนักพิงตรงนี้สามารถปรับขึ้นได้นะคะ ขึ้นสูงต่ำได้ค่ะ